อวยพรให้หนูหน่อย
แล้วครับ
บริสุทธิ์ใจอย่างนี้พระย่อมรู้นะ
จ้า
เดี๋ยวมันทำเป็นเขียนที่หน้า
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่แหละพระสงฆ์สั่งไว้ใครที่จริงใจต่อเธอรัตนาจำไว้นะใครที่โหดร้ายต่อเธอจำไว้
ของ
มโนดโทรมาถามแล้ว
ป้าสวัสดีปีใหม่นะ
ของคอแล้วป้าของคอ
มโนดเขาจะนำ
โอ้ยนะ
สวัสดีปีใหม่น
เพื่อนตำรวจแอบยิง
โอ้ยคล้องคออย่างนักร้องแน่
ะ ขอทีนึงขอทีนึง
เหมือนนักร้องแน่
โอ้ย
โอ้
อืม
ยกมือด้วยลูก
ใครที่เป็นคนร้ายในบ้านหลังนี้พระกำลังจัดการอย่าง
สุขสันต์ในวัน
นี่อารมณ์ดี
มือสับ
สงกรานต์
หรือว่า
พระทำโทษอย่างช้างเย็ดคนนี้อย่างหนักให้โดนบันดาลให้พี่โน่พาเพื่อนตำรวจมาเยอะๆเลยจ้ะ
ป้า
ไม่ต้องเทเยอะนะ
จ้า
เจ๊สั่นเลยเนี่ยมือไม่ไหวละ
สดน้ำไม่เชื่อนะ
ไม่เอาละ โอ้ย ไม่ไหวไม่เทแล้ว
พอแล้วป้าแล้วเขาเรียกว่า
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
เย็นอ่ะหอมไหมเนี่ยทาตัวหอม
เย็นเย็นนะ
จ้า
เย็น
เดี๋ยวนำจะถลก
พระจ๋าดลใจให้พี่โนดศักนินรัตดาวัฒนาดนัยมโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงเป็นจริงในบ้าน
ก็เอาน้ำ
พระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
จ้า ป้าสงกรานต์นี้หนูจะได้ลูกไหม สงกรานต์นี้หนูจะได้ลูกไหม
ได้
ได้ลูกเนาะ
คิดดีทำดี
กี่คน
เป็นคนดีพระก็จะให้ได้ดี
จ้า
พระสงฆ์สั่งมาอย่างนี้กับเรา เขาพูดถึงพี่มโนดที่เป็นตำรวจน่ะ
จ้าจ้า
บอกมโนดโทรมาคุยกับเราแล้ว
เออหวานดีอะไม่พี่แดง น้ำหวานดีอะ
โอเคพอแล้ว
อ้วนหวานเนี่ย